สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสปอนเด้อจ้าพบๆกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนพี่น้อง
อ่าคือวันสบาย
หลังจากที่ไปหาหน่อไม้มา
แม่น้องเดือนสิบ่ส่งเด้อพี่น้อง
ให้เขาเจ้าส่งกันเอง
โฟกัสที่สายตา
อ๋อ
ให้ส่งกันเองนี่
สายตาแบบแนมหน่อไม้
อย่าไปไปสิบอก
ให้ส่งกันเองนี่คือสิ
มีว่าอะไรนี่
คือสิบ่ได้เว้ากันดอกเราเบิ่งคันให้ส่งกันเองนี่
สถานการณ์พาไป
แม่นนิ่งไผนิ่งมัน
อืม
แม่แม่น้องเดินน่ะจิ้มน้องเยี่ยมนะบ่แม่นนี่บ่ผิดหวังคือบ่
อืม
เฮ็ดบอลผ่านมาผิดหวังอย่างไงเลยแม่น้องเดือน
จิ้นแล้วคลิปนี้
ตามสถานการณ์บ่
เอาไปตามสถานการณ์ไปเลย
เอาความจริงนะพี่น้องบาแม่นกับบาดุยแพ้เป็นคนอยากมา
บ่แม่น
อ้าว
อ้าว
ว้าวนั่นนี่อีกเลย
ใคร
อยากมาเบิดซอง
เอาไปยังคืออยากมา
เซ็นมา
ใจสั่งมากอีกเลย
อาจสิแม่นอาจสิแม่น
พอกันอยู่กลางทางพี่น้องเลยเอากับผู้เรียนน้องเยี่ยมถ่ายคลิปแล้วผู้ที่อย่างเป็นผู้ดีนะน้องเยี่ยม
พอดีเห็น
พอดีเห็นแค่มันอีกน้อยเดียวนะบ่เห็นกันสัก
พอเป็นนางผีเจ๊
บอกกันแม่นถ้าบอลขึ้นมาเธอกับชิกายเลยนะ
อืมโอ้ย
แค่แม่นว่าเฮาขึ้นมาก่อนเฮาวิทย์ขับป่าหน่อไม้กันแล้ว
อ่า
แม่นทางนี้ก็แล้ว
แต่พอดีมอเจาะกันพอดี
ไปก็พอดีย่างมาแต่ครัว
พอกันอยู่กลางทาง
อืม
พอดีใจตรงกันแต่ใจไผดอกมันใจเฮาดอก
สำนัดกันไว้นะ
นี่เจ้าว่าแอบบ่จักสหามบ่ฮู้นำแม่นบ่จักหนูแน่
เราบ่รู้นำเด้อเรา
บ่มีคำตอบพี่น้องมีแต่หัวมีแต่ยิ้มมีหลับลมคมในพี่น้องเลย
อืม บ่าวตุ้ยบ่รู้จักหยังนำเด้อบ่าวตุ้ยอยู่บ้านไกล
บ้า
บ้านไกลกันกับบ่าวแม่น
อ้าว
มาบอกนั่นนี่บัน
ก็จะผู้เซตก็ว่าดูอีว่า
โอ้น้ำมันใหญ่ๆนี่
บ่ดูอยู่มาล่าสุดเมื่อใดมื้อซืนนี่บ่แม่นบ่บ่ดู
แม่น
เมื่อวานบ่คุยบ่ได้มา
เมื่อวานนี่บ่าวแม่นมาพี่น้อง
บ่แม่
มื้อนี้ก็บ่าวแม่นมื้อก่อนก็บ่าวแม่น
บ่แม่นน่ะมาตลอดบ่แม่นน่ะ
มือก่อน มือก่อน มือก่อนมาบ่
มาก็บ่าวดูอีกตัวมื้อต่อมาก็มาก็บ่าวตา
เออมือก่อนไปงงกับเป๊ะนะ
บ่มู่เลยบ่มาเลยเนาะ
อืมมื้อนี้ก็มากับบ่าวดู
เปลี่ยนตัวตลอด คนพามา
เปลี่ยนคนพามาพี่น้อง
แต่บ่าวแม่นน่ะอยากมาตลอดบ่าวแม่นน่ะ
ว้าตัว
นี่
พระเจ้าส่วนมากก็มา
แม่นบ่เดะ
อ่ะมื้อก่อนไผส่วนบัดนี้
บ่าดุย
เมื่อวานนี่ไผส่วน
ไปนะ
บ่าวต้าบ่ เมื่อวานนี้บ่าวต้าชวนว่าซั้น
เก่งทำไมขึ้นแล้วนะจากอันนั้นนะ
ยังต้นอันนี้ก็ขายได้บ่เฮ้ย
ได้เลย
โลละสามสิบ
อันนี้ได้
อืมกล้วยไม้
กกอิหยังเขาจะเอิ้นกกกล้วยไม้บ่
นี่
โอ้คือแข็งแท้
กล้วยไม้ใบใหญ่เด้ปะ
ส่งขาไปหมุกดาหารโลเจ็ดสิบก็ได้ขาบ่ได้
เป็นเป็นได้กับบ่ได้เป็นได้กับบ่ได้ว่าอยาก
เอาไปเอามาหน่อยใหญ่ๆได้ส่ำนี้ก็บ่จัก
แบบนั้นเป็น
หักไปใช่จะเฮ้ย
โฟกัสที่แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้นี่โคตรเยอะเลย
ซัมสิปอก
ทำสิพากันเด็ด
อันนี้ก็พ่อแกล้งแล้ว
อืม
เอาสิบ่ได้สิมีผิด
ย่านอยู่แน่
หลายแต่แห่งดีแล้วนะป่า
อืม
อาละปอกเอามาหอเทือน
นี่
หาปอตัวใหญ่ก็ว่ามันจะอาย
น่าบ่แม่นเพิ่นอันหาปอกไอ้ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าตัวน้อยนี่
จะง่าย
ขนาดหน่อไม้อันสะโปมือบาแม่นยังบักใหญ่พี่น้องเลย
เกือบส่ำแขน
แม่
ส่ำโปมือเพิ่นว่า
ป้าดว่าโปมือบาแม่นคือมันใหญ่เนาะ
เพิ่นว่าส่ำโปมือว่าซั่นเห็นแล้วหน่อไม้ส่ำโปมือวันเอาออกมาแล้วเกือบส่ำแขน
โอ้จักในใจเลย
เมื่อบ่
บอกแล้ว
เพิ่มเมื่อเมื่อเลย
มาลุยปอกเลยนะ
หือเฮาบ่ได้ปอกตัวนั้น
น้องเยี่ยมบ่จ้ะ
นี่
ใหญ่หรือน้อยน้องเยี่ยม
ใหญ่เยอะ
โอ้ ถามซื่อๆ มีน้อยก็อาหากะรับ
นะ
เนี่ย
ยังบ่รับซ้ำ
ก็มันตาย
รับแล้ว
รัดอันให้เอื้อยกลัวสิพาอันเอายานางเขียวลงไปมา
โทรนัดกับน้องเยี่ยมแชทมาอ่านไปบ่ตอบหาถาแถว
โทรไปกับตัดซ้ายอยู่อะ
โทรไปกระตัดสายส่งเสียงไปกับบ่อ่านว่ายว่ะ
อ้าว
เป็นได้บ่
เอาเด้
มาหาถาเพิ่นแถวครัว
เออเจ้าเหยียบเพราะว่าอันยังก็โทรไปมันเลือกกับบ่หาใจ
ไม่มีสายโทรเข้านะคะ
เออโทรมอส
เป็นเมื่ออันกูจะไปมาเอายึดสั่นยึดสั่นเอาไปหาเห็น
บัดนี้
เห็นแท็กซี่
เราก็เลยไปหาคนเดียว
แล้วก็เห็นสองคน
เมื่อแรกพน้องเยี่ยมก็มา
เห็นสองคนแล้วก็เห็นสี่คน
มาบัดขืนไปบัดพ่ออีกอ้าว
มาได้ไง
มาได้ไง
พูดในเขากับตาไปพร้อมกันไปแล้วเนาะ
ไปหาก่อนเนาะ
แม่ไปก่อน
เห็ดครัวน้ำบ้านเฮานี่
อ้าว
แม่นคนใหญ่ในปากคนเล็ก
ก้น ก้นนี่ยังมันน่ะ
ปีนเสา
ต้องเสียเช้าใหม่ด้วยเนาะ
แม่
เช้าอันอันก้นเช้าหมองขางบ้านน้อยพี่บ่
เออ
หมองมันรู้นะเนาะ
อืมเฮ็ดใหม่เลย
ปีหน้าเขาคันบ่เฮ็ดใหม่เจ้าก็สิไปหักครัวไปแล้ว
เออ
อืม
โอ้
น้ำห้วยก็แห้งปานนั้นเนาะเอาเสาปูนไป
ว้าย
น้อย
มันเตะเก่ง
ก็ก็พระเจ้าเช้าไปไหนนะจักไม้ ก็ไม่ใหญ่เนาะไหลลงมา
มันคัด บ่มันนั่นมันไปตัวดินเจือนพี่เนาะแล้วก็ดินแบกลงแบกลงวันนี้ดินมันหนักมันน่ะกึบลงเลย
เฉาะพืช
ดินมันหนักแฮง
อายุเนาะขัวบ่หลุดไปนำ
โอ้ย
ครัวกับเครื่องเดิน
ไปมันก็เกือบแล้ว
เก็บครัวปีเดียว แป้งเลย
อะครัวบ้านยังว่าที่เขาถ่ายลงเฟซนะเฮ็ดปีเดียวนะ ลงลงเครื่องกลางนะ
มันหักอัน หัวจะทำมันใหญ่เนาะ
อืมมันใหญ่
มันใหญ่แบบว่า
อืมห้วยกว้าง
ไปเบิ่งทั้งลุมแหงอันนะปะเบิ่งทั้งลุมแงนขึ้นมานะปะทุ
มันเห็ด
สูง
อาดลาดอยู่
อ่ามันใหญ่แบบว่ามันเห็ดปูนเห็ดครัวปูนมันคือของเขาน่ะจะเจาะของเขาน้อยฟังได้ของเขานั่นน่ะ
เขามันหัวเนาะ
เออของเขาหัวเนาะ
มันยาวห้วยน้อย
ของเฮาผัดใหญ่ใหญ่โพดใหญ่โพ
ถ้าสิไปจกดินอยู่ใช้มาถมมัน
เทิงกว้างเทิงลึกห้วย
ถมบนลำหวย
ไปเห็ด
ก็ได้
ถมสุดลำหวยนี่
เห็ดเสาปูนกะ
โอ้
ก็ดินอยู่ผู้พู้นแหล้วเนาะ
จะเบิ้นขึ้นหลายหลายร้อยหลายพันหลายตื้ออยู่เดี๋ยวเป็นครัวเนี่ยออกเงินเงินละพันไปก็ต้องแห้งเลย
อืม
แต่ละพันก็หูลูกก็แล้ว
โอ้ย
เอาเฮือละพันพู้นนะ
เงินละพันเอ็ดหก
อืม
มันต้องแต่นะเฮือนละตัวใดก็คือว่าเฮือนละสามพันห้า
สิบบาท
เขาเขาเฮ็ดใหม่เด้
อืม
อืม
เขาก็อ๋อ
พี่กายถ้าเราเห็ดมากก็ออกได้เฮือเฮือนละสองพันคือ
อืม
คือจะครัวมาก
ไป
ลายลายเดี๋ยว
ของข้าพเจ้าเอง
มาดูจะได้กินดีนะวะ
ติงติงเลยเนาะ
เกิดมาเป็นครัวหาเอ้ยตะกี้ครัวใหม่เนาะ
อืมคั่วใหม่เลยหลายปีเนาะ
เออ
กลุ่มหลายปี อันกลัวอันครัวนี่
กว่าก็เลย
อืม
โอ้ยแต่
เดี๋ยวพอสิบปีผมก็จะ
สิได้สิยา เกิดมาเห็นรถครัวใหม่
อันนั้นเด้ตอนยายผ่านคุณแดงมาเห็นอันเด้ตอนขาแบะ
ครัวบ้านอื่นน่ะไปเบิดเนาะ ครัวบ้านเฮาแล้วยังครัวใหม่
นี่
โอ้ย
กับครัวบ้านอาจารย์ยังครัวใหม่
อืม
อันนั้นก็
ยานกับครัวใหม่
เซแล้วอันนั้นก็เซคือกันแล้ว
อันนั้นเพื่อสิเริ่มมีแผนการเลยแหละบ่เกินปีหน้าเนาะ
ยังยัง ยังยังยัง
ไข่ลงภูเขาอัน
ยังมีจีดีอยู่ทางนั้นนะ
ยังมีกิรีอยู่
อัน
เฮ็ดกับหัวห้อมๆเลยเนาะ
เออหวยก็จะบ่ใหญ่คันปลาไว้เลือดของมันใหญ่แล้วเจ้าของน้ำเสาน้ำถัง
อันขั้วขั้วทางวัดเขาจะบ่ได้คอยสอบเนาะอันถ้าจะหน่อยสอบไม่หน่อยสอบมันเท่ตลอด
ตะกี้เขาเจ้าว่าเจ้ากองไม้พระบาทออกโอ้เอาออกตั้งแต่แห่งเจือดแล้วเจ้า
อืม
คงมันอาศัย
ห่างบางอย่าง
หากมันอยู่นะ
มันก็
น้ำทางเขาเจ้าเจ้าโอ้เขาเจ้าว่า
ต้นเปื่อยออกเด้อ
อืมโอ้เปื่อยใหญ่ออก
อืม นี่แหละลงเนาะ
อืม
มันตกดิน
อืมอืมอืมดินมันเจือนน้ำสุไปเบิดเลย
กูเปื่อยใหญ่ก็มากกับเฮียดูโอ้ยแบบนี้หิวตาย
อืมกบอันกบเปื่อยกับกบอันข้างในมันกบอันกระโดนเนาะ
เออมาเห็นเลยก็เจ้าออกมันยังใส่กกใหม่โอ้โธ่มาหอดแล่นเลยเนาะ
มันยางลัดไปทางอัน
เฮ้ย เฮ้ยคลิปเลยเลย
ไหหน้าไปทางที่สว่างนี่พัด
ศิลาเลยวะ
กุ๊กจิกกุ๊กจิกทิศอันเพื่อนเขาอีกาน่ะนะเป็นนาที
มาหอดนะเตรียมนั่นแหละ
เออ
เจาะจะสิเกลือไฟเหรอเดี๋ยวยังหน่อยเนาะมาหอดนะขึ้นกับแล้ว
สิบ
ยกอันฟ้าสีใส่ถุง
ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้
แล่น
คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยด้วยจ้า
ได้เลย.